บัดนี้วันที่ 9 มกราคม 68 เป็นวันที่ 7 ข้าพเจ้า ประสิทธิพร ก้อนฝ้าย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 4 บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. 7 บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อาหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนุมะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตาวาภควโตสันติเกปัจเจคตถาภาเสยามาติอาตโขตาเทวตาเสยตาปิ นามะภลวาปุริโส สัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตหิตาภควโต ปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังอาทัง อภาสิตัตระภิกขโวสมาท หังสุจัตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอิน ทริยานิรักขันติปัญจิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังอาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรังคตาเสนะเต คามิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปนิตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัตตานังอนันตุ สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยถาปิมยังเตตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังเอตะปรมะเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุ นาทสาธุกังมนสิกโรท ภาสิสามิติเอวัมพันเตติ โขเตภิกขูภควโตจัต ปัจจัตโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมนุส กัสสามิยัตถะภุมมาตัสสิตาทัสสิตาเยสิตาคิริ คัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุ สีหาวะ สัลลินาโลมะหังพามิสัมพุโน โอทาตัมมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเน กาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสันเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมังกลุงสุตวาพุทธสะศาสนังเอตัมปาตุระหุญาณังอม นุสสานะทัสนังอเปเกสัตตมัทธขุงสหัสสังอัตสัตตลิงสตังเอเกสหัสนัง อมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววกิตวานักจักกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวกีสารเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยวหังกิติยสามิขิลาหิอนุปุพพโสตัสสะหัสสาวยักขาภุมากัปปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอัสสะหัสสาเทวตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอิเตเตโสรสหัสสะหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเวสสามิตาปัจ จะสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคาหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชไขโกโสปากะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาตตะรัตโถปสาสติคันทัพ พานังอธิปติ มหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโหอินทนามามาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโตตัปปะ สาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโหอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัญจิ มันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสอุตตาปิตัสสะพะโหอิทธิมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชาสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโหอิทธิอิทธนามามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนมุทมานาอภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวานังปุริมัตทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสังจตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัน ทัตทันละมานาอัตถสุงวณีกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูปัญจ นิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโต สหจันทโม กามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจัปปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะ มาตลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโก อาคูปัญจสิโขเทวะ ติมพลูสุริยวัชสาเอเตตันเจ จะราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวานัง อะถาคูนาสภานาภาษานาคาเวสาราสหตัญชกา กัมพะรัสสตลาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทัตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหาโคโสปะคะสมิติงวานังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุจัก วิสุทธจักขูวิหายสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตนะคานาคราชานมาติสุปันนโตเคมมะกาสิพุทโธสันหาหิ วิจาหิวาจาหิอุป หะยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสุมตังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอธิมันโตยสติโนกาลกัญจะมหาพิมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะมหา ลาโทนะมุจีสหตันสตัญจะภริปุตานังสัพเพเวโรจะนามกาสัตในตวาภลิงเสนังพาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพันทัตเตภิกขุนังสมติงวานังอาโปจะเทวา ปัทวีจะเตโชวายโยสมาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนมุทมานะอภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวานังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะ ทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจัตถมาคูจันทมาคูปุริกิตาสุยสูปนิสาเทวาสุเยมาคูปุริกิตานักตานิปุคิตวาอาคูมันทวะลาหกาอาวสุนังวาโส วาสโวเสโถสักโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวานังอาถาคู สาปูเทวาชลมัคขิขิขาลิวะอริ t กาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมุทัมนาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สมานา มหาสมานานา มานุสา มานุสุตตมาขิฏฐาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูอหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมุทัมนาอภิกามุงภิกขุนังสมติวนังสุกา กะลุมหาอารุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทาทัคเคหาปโมคคาอาคูเทววิจักขณาสตามัตตาหาระคจามิสกายจะยสัสสิโนทานายังอาคา ปัจุโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลมัสเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานะรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังสัตเตเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนา มันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทสิ สติสาสหปวุฒชาติมัคคิลังโอคาตินนาม นาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวัง อสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภคะสมิติงวนังสหัสสพมะโลกานัง มหาพัมมาทิติทัสสิอุปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคา หาริโตปริวาติโตเตจะสพเพอภิกันเตสันเทเทเวสัพพมะเก มรเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทะคหะทะพัทธะ ราเคนะพัทธวัตุเมโวสัมมันตาปริวาเรทะ มาโวมุนจิทะ โกจินังอิติตัตถะมาเตโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตลัมมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกมิโกทานายันโตวะสวิชุโกตตาโสปัจจุ สาวัติสังกุโธอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอา ตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตะลาเคหิปะกะมุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเปวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมตันติสหภูเตติสวกาเตชะเนสุตาติ